ดอกไม้ที่เนี่ยสวยจังเลย
นานๆได้ออกมาใช่ไหมล่ะ
ถึงที่เนี่ยจะเป็นแผ่นดินของหงสาแต่ดอกไม้เนี่ยก็สวยจังเลยนะจ๊ะเอชวนชม พมรสู่สมไม้ใจเด็ดดม นิคมความอาลัย
มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย และเมื่อเช้าฝนตกด้วย
สวยจังเลยตรงนั้นก็สวยนะพี่
บานเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะสิสวยจังเลย คนจะดี ศักดิ์ศรีที่ความซื่อตรง รักมันคงหัวใจรักยงในยิ่งสิ่งใด ไม่พัน ไม่แปล ความรักคะแน่กว่าใคร จะมีรักใด เท่ารักของข้านี้เอ่ย ดอกไม้มีเสน่ห์ที่แกสอนหมู่พมรสอนสุขอยู่คู่พิรม หอมเอ่ยช่างหอมหวนเย้ายวนให้ชวนชม พมรโสสมหมายใจเด็ดดม ไม่คงความอาลั
สดชื่นจริงๆเชียว
ย
เชื่อ
คนจะดี ศักดิ์ศรีที่ความซื่อตรง รักมันคงหัวใจรักยงด้วยยิ่งสิ่งใด ไม่พัน ไม่แปล ความรักคะแน่กว่าใคร จะมีรักใด เท่ารักของข้า นี้
มีความสุขนะสินานๆได้ลงมาชมสวนชมดอกเนี่ย
สวยจังเลยพี่ตรงนั้นก็สวย ดอกนั้นเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
แต่พี่ว่านะ ดอกไม้สวยๆพวกเนี้ยเราไม่ต้อง
เพราะฉัน
ว้าว ไม่มีมารยาทเลย
แค่ฟังเสียง หัวใจฉันมันก็หยุดแทบจะหยุดเต้น
อ้าวก็ตายไปเลยสิคะหัวใจหยุดเต้นเนี่ย
เกินอี หลบหลบหน่อยหนูหลบทางนี้หน่อย
หนูเหรอคะ
หลบนี้หน่อยจ้ะ
หนูเหรอคะหนูเหรอ
หนู ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู
ฮะไม่ใช่หนูเหรอ
หนูจะ ไม่ใช่หนูหนูนู้น หลบไปเงี้ย
หนูเหมือนกันนะตัวเล็ก
เพราะว่าเธอกำลังเหยียบหัวใจฉันอยู่
เนี่ยลุง ไม่เลือกเลยนี่รุ่นลูกแล้ว
ฉันรู้ แต่ฉันรักเด็ก
พอข้ามสับกูไม่กัน ชักช้านะ เรียกหน้าเข้ามาขึ้นใจมาเนี่ย
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
กล้าของเรา ถ้าได้กล้าความตายมาถึงท่านแน่นอน
พอ ขอให้มึงเรียงหน้า ชีวิตกูอยู่กับตายเท่ากัน
พ่อ พ่อจ๋าระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
ฝั่งมาทั้งสาม
พ่อจ๋า
มันจะสู้ได้ไหมเนี่ย
พ่อระวังตัวด้วยนะจ๊ะ ตายแล้วพี่ทำยังไงดี
พี่ก็เป็นห่วง
พ่อ พ่อจ๋า
นั่นแหละ ดวงจะไม่รอดแล้วล่ะหัวหลุดไปขนาดนั้น
พ่อจ๋าพ่อทำใจดีๆไว้
และแถวนี้ไม่มีหมอซะด้วย
พิมพ์ใจ
ให้โดนแทงว่ะ
ฉากนี้พ่อใกล้จะหมดทุกข์แล้ว
พ่อจ๋า ทำไมพ่อพูดแบบนี้
เดี๋ยวไปตามหมอก่อน
พ่อจ๋าเจ็บไหม พ่อจะต้องอยู่กับพิมพ์ใจดีๆนะจ๊ะ พี่ชาย พี่ชายช่วยพ่อฉันด้วยนะจ๊ะ
พ่อหนุ่มพม่าใจงาม เจ้ามาช่วยข้าเอาไว้ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าอันตรายถึงกับชีวิต ไม่นานนักทหารก็คงจะมาที่นี่เต็ม ชีวิตข้าอาภัพนัก
ท่านเสีย
ทำใจอยู่เสมอ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นสัจธรรมของมนุษย์ ข้าฝากลูกข้าด้วย
เดี๋ยว
พ่อพูดอะไรพิมพ์ใจไม่เข้าใจอะ
ข้าฝากลูกสาวคนสวยไว้ด้วยข้ายกให้ท่านด้วย
เดี๋ยวก่อนท่าน ข้าช่วยเหลือชีวิตของท่าน หาได้หวังสิ่งตอบแทนไม่ ลำพังตัวข้าก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้ว นี่จะฝากลูกสาวอย่างนั้นเหรอ
ถ้าข้าจากโลกนี้ไป พิมพ์ใจจะอยู่อย่างไรแล้วคนเดียว พ่อหนุ่มรูปงาม เห็นใจข้าเถอะนะ
ข้าไม่มีอะไรอีกแล้ว มีห่วงเพียงลูกสาว รับปากกับข้าเถอะ รับปากเถอะ
พ่ออย่าพูดแบบนี้พ่อก็ไม่เป็นอะไรสิจ๊ะ
แข็งใจอีกหน่อยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวหมอก็มาแล้ว
ก่อนที่ข้าจะรับปาก ข้าขอดูหน้าลูกสาวท่านก่อน
แหมเห็นแล้วหิวไหมล่ะ
ได้ข้าให้สัญญา
ท่านชื่ออะไรเนี่ย
ข้าให้นามว่านายสิงห์
ข้าฝากลูกท่านด้วย อย่าทุบอย่าตี อย่าทิ้งอย่าขว้าง เมตตา เหรียญสิงแก้ว ท่านคือราชบุตร
หมอมา
หมอมาแล้ว
รอตั้งนานไม่มา หมอไปทำอะไรเนี่ย
มัวแต่ดูลิเกที่โรงละครอยู่สิ
มาไม่ทันแล้วไม่ช้าเหลือเกิน
ท่านพ่อจะตายไม่ได้นะเจ้าค่ะ
อ้าว
พ่อจ๋า
ตายแล้วเหรอ ป๋า ป๋าอย่าเพิ่งตายครับตัวยังไม่ได้เลยป๋า
คุณหมอ
เอาแล้วป๋าตายแล้วตังค์
ท่านพ่อตายแล้วใครจะจ่ายค่าตัว
นี่แหละเรื่องใหญ่เลย
ฉันไม่เหลือใครแล้วพี่จิ๋ว
พิมพ์ใจไม่ต้องห่วง
แม่สาวน้อย
เมื่อกี้ท่านพ่อก็ฝากไว้แล้ว
ลุกขึ้นเถอะ
บอกไว้เลยฝากหนึ่งแถมหนึ่ง
ข้างายสิง เข้าใจในความรู้สึกของการสูญเสีย เมื่อพ่อของเจ้า ได้ฝากเจ้าไว้กับข้า ข้าได้รับปากไว้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ไม่ว่าจะอดหรืออิ่ม จะสุขหรือทุกข์ ก็ขอให้เจ้ายิ้มไปกับข้า ร่วมเดินทางไปกับข้า
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว พ่อฝากฝังพิมพ์ใจไว้กับพี่ จะให้พิมพ์ใจเป็นทาสีทาสา
พิมพ์ใจไม่ต้องห่วงนะ พิมพ์ใจอยู่ที่ไหน พี่จะคอยตามไปรังควานอยู่ที่นั่น
เดี๋ยว
ฉันจะอยู่กับเขาได้ไหม
กูว่ามันไม่ได้ห่วงพิมพ์ใจหรอก
ทำไมอะ
ไม่เห็นเดี๋ยวพอรางวัลมามันทิ้งพิมพ์ใจเลย
พี่จิม
ว่ายังไงใจ
ฉันจะอยู่กับเขาได้ไหมขนาดแค่นี้เขายังมีผู้หญิงเลย
ไม่ต้องห่วงพี่อยู่เดี๋ยวพี่คอยกำราบให้
ไปอยู่กับพี่ ได้เงินมาทุกบาททุกสตางค์ให้หมดเลย
เฮ้ย
ที่เป็นตานะ จะเป็นพยาได้
ไม่ มันต้องอย่างนี้แหละ
นางพยาบวง
นางพยาบาล